สวัสดีจ้า สวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านเนาะจ้ะที่เข้ามารับชมทางช่องป้าโยโคราชแล้วก็ป้าโยพารวยเนาะจ้ะ มื้อนี้เป็นมื้อแรกเนาะจ้ะท่านผู้ชมที่ป้าโยจะมา ลงเนาะจ้ะแนวทางของ หุ้นเนาะจ้ะท่านผู้ชมเป็นหุ้นสามรัฐเนาะจ้ะ ก็จะมีรัสเซียอังกฤษเยอรมันเนาะท่านผู้ชมก็มาลงให้เป็น มือแรกนะจ๊ะเพราะว่าป้าโยก็บ่ได้ลง โดนแล้วเนาะจ้ะท่านผู้ชมคือนานมากแล้วเนาะ น่าจะเป็นปีสองปีนั่นแหละ อ่ะเมื่อนี้ก็มาเริ่มต้นใหม่นะจ๊ะเริ่มต้นกันใหม่ในการ มาคำนวณสูตรหุ้นให้กับท่านผู้ชม เอฟ ซี นะจ๊ะ เป็นสูตรหุ้นนะจ๊ะหุ้นของรัสเซียอังกฤษแล้วก็เยอรมันเนาะจ๊ะเป็นหุ้นสามรัฐแต่ว่าป้าโยบ่ได้มัดรวมเด้อจ้ะป้าโยจะแยกให้เนาะ ป้าโยแยกให้นะคะท่านผู้ชมไม่ได้เป็น หุ้นแบบมัดรวมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยจ้าสำหรับหุ้นเนาะจ้ะ ของ รัสเซียนะจ๊ะของรัสเซียแล้วก็ของอังกฤษนะจ๊ะรัสเซียกับอังกฤษนี่คือป้าโยคำนวณออกมาแล้ว คือได้ตัวเลขตัวเดียวกันเนาะจ๊ะท่านผู้ชมป้าเลยป้าโยก็เลยจับเป็น รัสเซียกับอังกฤษคือในชุดเดียวกันนะคะ รัสเซียอังกฤษในชุดเดียวกันค่ะวันนี้ก็เด่นไปที่เก้าเนาะเก้ากับหนึ่งนะคะท่านผู้ชมสำหรับ รัสเซียกับอังกฤษจ้าป้าโยก็จับคู่ให้ทั้งหมดสิบคู่เนาะหลักเก้าก็คือเก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปดเนาะจ้ะแล้วก็หลักหนึ่งก็คือหนึ่งสี่จนถึงหนึ่งแปดเนาะจ้ะสำหรับ หุ้นรัสเซียแล้วก็อังกฤษจ้าสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ ติดยังติดตามเนาะจะยังติดตามป้าโยอยู่เนาะก็เดี๋ยวก็คอย ชมผลงานไปเรื่อยๆนะจ๊ะป้าโยก็จะมาลงให้ท่านผู้ชม เรื่อยๆสำหรับสูตรคำนวณหุ้นนะจ๊ะ แล้วก็มาอีกเป็นหุ้นเยอรมันจ้ะหุ้นเยอรมันเนาะอ่ะเดี๋ยวป้าโยให้เบิ่งกันเลยเนาะจ้ะเป็นหุ้นเยอรมันอันนี้ ป้าโยก็แยกมาให้เนาะวันนี้หุ้นเยอรมันป้าโยให้เด่นไปที่ศูนย์กับสองนะจ๊ะศูนย์แล้วก็สองนะคะท่านผู้ชมแล้วก็ป้าโยก็จับคู่ให้จากศูนย์ห้าจนถึงศูนย์เก้านะจ๊ะแล้วก็หลักสองก็คือสองห้าจนถึงสองเก้าเนาะหรือว่าผู้ใดจะลากก็ได้นะจะลากได้นะคะท่านผู้ชมลากก็คือ ศูนย์ สอง ศูนย์ แล้วก็ศูนย์ สอง หนึ่งไปจนถึงสองเก้าจ้ะส่วนมากที่ป้าโยสังเกตนะก็ ลากจะเข้าบ่อยเหมือนกันจ้ะอันนี้ก็เหมือนกันสำหรับท่านผู้ชม อยากจะนำไปเป็นแนวทางสามตัวก็คือใช้ลากเลยนะคะเก้าหนึ่งนะจ๊ะก็หนึ่งเก้าหนึ่ง หนึ่ง แล้วก็หนึ่งเก้าสอง หนึ่งเก้าสามนะจ๊ะจนมาจนถึงหนึ่งเก้า แปดเก้าเก้าเก้าศูนย์นะจ๊ะสำหรับชุดลากนะจ๊ะชุดลากก็เข้าดีเหมือนกันเนาะจ๊ะท่านผู้ชมสำหรับ หุ้นรัสเซียอังกฤษแล้วก็เยอรมันนะจ๊ะรัสเซียกับอังกฤษอยู่ในใบเดียวกันนะคะท่านผู้ชมก็คืออยู่ในชุดเดียวเด่นเก้ากับหนึ่งจ้ะแล้วก็เยอรมันนะจ๊ะก็ เด่นศูนย์กับสองนะคะเพราะว่าปกติประโยก็จะแยกรัฐให้เนาะจ๊ะแต่ว่าคำนวณออกมาแล้ว รัสเซียกับอังกฤษได้ตัวเดียวกันจ้ะก็เลยต้องมามัดรวมรัสเซียกับอังกฤษนะคะอ่ะเดี๋ยวคืนนี้เรามารอลุ้นกันเนาะสำหรับ หุ้นสามรัฐรัสเซียอังกฤษเยอรมันจ้า